สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันที่ช่อง Nooring Channel เอาค่ะมื้อนี้ Nooring ก็มี กุ้งแช่น้ำปลาจ้าพี่น้องจ้าเป็นตาแซ่บบ่เฮ็ดเองคือเก่าละค่ะพี่น้องจ้าก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Nooring Channel ด้วยนะคะ พี่น้องจ้า จ้าน้ำจิ้มก็อยู่พี่เด้อพี่น้องบ่มี อืมเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ บ่มีหม่องว่างน้ำจิ้มโต๊ะก็น้อยถาดก็น้อยค่ะพี่น้องจ้า มาค่ะมา แซ่บๆนำกัน อืม สิเอาสองตัวก็ย้านแบบยำบ่ได้ย้านติดเหล็ก มาค่ะพี่น้องจ้าอุ้ย อืม มะระ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ อืม ยั่วๆน้ำลายไหลค่ะพี่น้องจ๋า อืม น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดแห้งพี่น้องจ๋า อืม กุ้งแช่น้ำปลาเนาะพี่น้องตัวใหญ่หลายมันก็บ่แซ่บเด้ โอ้เผ็ดอะ กะหล่ำกับแครอท อืมได้หมองว่างพอดี เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บกะแซ่บเผ็ดกะเผ็ด ถามว่าเฮ็ดมาหลายๆกินเบิดบ่ก็บ่เบิดเด้จ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเฮ็ดมาเพื่อความสวยงาม ซื้อมาส่ำใดก็เฮ็ดมันให้หมดเนาะพี่น้องเหลือไว้มันก็สิเน่าถิ้ม อืม อีกจักโตเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
แล้ว
บ่ค่อยอยากจะกินดิบหลายปานใดนะพี่น้อง ห่างๆพักๆแหน่เนาะ อืม ตัวสุดท้ายเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามากินให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้หนูลิงก็มากินให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่เนาะค่ะพอหอมปากหอมคอเพราะยั่วๆให้พี่น้องน้ำลายไหลตามหนูลิงเด้อพี่น้องจ๋ามื้อนี้หนูลิงก็จะขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะเอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะว่าหนูลิงจะ พาพี่พาน้องมากินหยังเด้อค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็ ลาก่อนนะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย